ราดด้วยน้ำ ซอสเลยค่ะ พริกค่ะ ให้สวยงามนะคะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ ด้วยงาค่ะ น่าทานมากเลยจ้า สวัสดีค่ะ สายลม Channel มาแล้วค่ะ อุปกรณ์ทุกอย่างก็อยู่ตรงหน้าลมแล้วนะคะ เยอะแยะเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ลมจะพาทุกๆคนทำเมนูอร่อยๆ นั่นคือเมนู กุ้งดองซีอิ๊วแล้วก็ปลาแซลมอนดองซีอิ๊วค่ะ ทำเมนูอร่อยๆทานเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าวัสดุอุปกรณ์มันมีอะไรบ้าง ตามมาเลยค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีตามนี้เลยค่ะ มีแซลมอนนะคะ กุ้งค่ะ ใช้กุ้งขาวนะคะ แล้วก็ขิง ฝานเป็นแว่นค่ะ กระเทียม พริกแดงจินดาค่ะ งาขาวค่ะ น้ำตาลทราย แล้วก็ซีอิ๊ว เกาหลี ญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เรามาเตรียมน้ำดองไว้ก่อนเลยค่ะ ใส่น้ำดองลงไปในหม้อนะคะ ซอสญี่ปุ่นนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ตามด้วยน้ำนะคะ น้ำเปล่าค่ะ ตามด้วยขิงนะคะ ที่เราหั่นเป็นแว่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปค่ะ เดี๋ยวนำทุกอย่างไปตั้งไฟให้ละลายนะคะ ต้มจนเดือดนะคะ จนกว่าเครื่องทุกอย่างจะละลายนะคะ และตอนนี้ต้มจนเดือดเรียบร้อยแล้ว กลิ่นขิงนี่หอมฟุ้งกระจายเลยค่ะ หอมมาก เดี๋ยวลมจะลองชิมรสดูนะคะ โอเคเลยค่ะ รสชาตินี้โอเคเลย ปิดแก๊สเลยค่ะ เดี๋ยวพักไว้ให้เย็นนะคะ พักทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ ถ้าอยากให้เย็นไวนะคะนำไปแช่ตู้เย็นหรือไม่ก็แช่น้ำแข็งนะคะ จะได้เย็นไวขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมกุ้งกันต่อเลยค่ะ ขั้นตอนวิธีการเตรียมกุ้งนะคะ เราไม่เอาหัวนะคะ เราจะเด็ดหัวทิ้งเลย เอาแต่ตัวแบบนี้นะคะ เอาเส้นดำออกค่ะ นี่ค่ะ เส้นดำของเขา จะอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ เส้นดำนะคะ เอาเส้นดำออก ค่ะ หลังจากที่กุ้งที่เราแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะนำมาล้างน้ำค่ะ ให้สะอาดนะคะ น้ำแรกล้างด้วยเกลือค่ะ เกลือจะทำให้กุ้งไม่คาวนะคะ ล้างด้วยเกลือออก ล้างสัก 2-3 น้ำนะคะ ให้กุ้งสะอาดค่ะ ล้างกุ้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ แช่น้ำโซดาไว้เลยค่ะ แช่โซดาไว้จะได้กุ้งจะได้ขาวขึ้นฟูนะคะ ขาวสะอาดขึ้นค่ะ ทิ้งไว้สัก5 นาทีก่อนนะคะ ค่ะ เมื่ออุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมนะคะ ล้างกุ้งอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็มาจัดเรียงลงกล่องได้เลยค่ะ ภาชนะที่เราจะใช้ดองนะคะ จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมก็ได้ เป็นแล้วแต่ที่เรามีนะคะ วัสดุที่เรามีอยู่นะคะ นำมาเรียงลงกล่องเลยค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ปลาแซลมอนก็เหมือนกันนะคะ เรียงลง ภาชนะที่เราจะ ดองนะคะ เตรียมทุกอย่างเสร็จนะคะ ราดน้ำที่เราเตรียมไว้ค่ะ เติมน้ำที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปเลยค่ะ ให้ทั่วเลยค่ะ วางขิงลงไปตามเลยค่ะ จะได้หอม ให้ท่วมเลยนะคะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ เราฝานเป็นแว่นไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จะได้หอม ค่ะ ตามด้วยพริกนะคะ พริก หั่นเป็นแว่นค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวปิดฝานะคะ ทิ้งไว้ 4-5 ชั่วโมงก็สามารถทานได้แล้วค่ะ นำไปเข้าตู้เย็นไว้นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ค่ะ หลังจากที่ดองกุ้ง ได้เวลาแล้วนะคะ ลมดองอยู่ประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะคะ ก็จะได้อยู่ประมาณนี้ค่ะ 4-5 ชั่วโมงนี้ก็สามารถทานได้นะคะ รับประทานได้เลย เดี๋ยวเรามาจัดแต่งลงจานเลยค่ะ ให้สวยงาม พร้อมไปรับประทานนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแซลมอนค่ะ ตัวแซลมอน เดี๋ยวมาจัดแต่งลงจานเหมือนกันค่ะ นำมาเรียงลงจานให้สวยงามนะคะ ค่ะ เมื่อเรียง กุ้งกับแซลมอนลงจานให้สวยงามแล้วนะคะ ราดด้วยน้ำ ซอสเลยค่ะ ราดน้ำซอสให้ฉ่ำๆไปเลยนะคะ เสร็จแล้ว โรยด้วยพริกค่ะ ให้สวยงามนะคะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ ท้ายสุดนะคะโรยด้วยงาค่ะ งาคั่วนะคะ งาขาวคั่วให้หอมค่ะ น่าทานมากเลยจ้า เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ น่าอร่อยมากเลยค่ะ เวลาทานนะคะ ให้ทานคู่กับผักต่างๆนะคะ ที่เราชอบพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยๆเลยค่ะ เสร็จแล้วลมจะลองชิมให้ทุกๆคน ได้รู้รสกันนะคะว่ามันเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวลองชิมกุ้งก่อนนะคะ นี่ค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ เวลาทานนะคะ ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้ค่ะ แล้วก็กินกับผักต่างๆนะคะ เนี่ยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ รสชาตินี่พอดีเลยค่ะ กลมกล่อมกำลังพอดีเลยค่ะ
เนื้อกุ้งจะออกรสหวานมากเลยค่ะ
รสชาติอร่อยเลย ออกรสเค็มหน่อยๆนะคะ ไม่เค็มมาก พอกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ย แบบเข้ากันเลยค่ะ อร่อยเลยค่ะ เดี๋ยวทานกับผักลองดูเนี่ยนะคะ เนี่ยกินกับผัก อันนี้คะน้านะคะ คะน้ากรอบๆ
ค่ะ คลิปนี้ลมก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็สามารถไปทำตามได้นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ อยากแนะนำ อร่อยจริงๆค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
เอา กินแล้วเหรอ โอ้ย เอาหมูไหม เอาเปล่า